สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนมาทำการขยายพันธุ์ต้นละไมนะคะ ต้นละไมเราจะขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องเสียบยอดต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นละไมเอ่ยจำปาดะเอ่ยหรือว่าอะไรต่างๆลองกองอะไรนะคะ คือเสียบช่วงนี้นะคะ มันจะได้ทัน เอาไว้ขายในฤดูกาลหน้านะคะ ปีหน้านะคะ นี่อันนี้คือเป็นต้นกล้าละไมนะคะ ต้นกล้าละไมนะคะ เราทำมาจากอะไรก็คือทำมาจากลูกละไมเนี่ยแหละเราไปซื้อลูกละไมลูกดีๆเลยนะคะเราก็เอามาทำการเหยียบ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 นะคะให้เหลือแค่เมล็ดแล้วเราก็เอาเมล็ดนะคะ มาล้าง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 ให้สะอาดนะคะ ให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้เลย แล้วก็นำไปผึ่งลมเอาไว้นะคะ ห้ามตากแดดนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาเพาะนี่ลงถุงเพาะชำแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าถุงเบอร์5นะคะ แล้วก็เพาะไว้จนมันกลายมาเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีขนาดเท่า1มวนบุหรี่ขึ้นไปนะคะ เนี่ยขนาดประมาณนี้คือนำมาเสียบยอดได้เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้พอเราเอามานะคะ เราตัดต้นค่ะ ตัดต้นออก แล้วเราก็นำยอดละไมนะคะ นี่ยอดละไม เราก็จะต้องเลือกยอดที่ขนาดพอดีกันกับ เลือกยอดที่ขนาดพอดีกันกับต้นกล้านะคะ ยอดเราเอามาจากไหน เราก็เอามาจาก ต้นละไมนะคะ ที่มันเป็นลูกแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจว่าเวลาเรามาเสียบยอดเนี่ย แล้วเอาไปขายกับลูกค้าเนี่ย เอาไปแล้วมันติดลูกแน่ๆ มันไม่เป็นหมันนะคะ นี่วิธีการปาดยอดนะคะ ง่าย ๆค่ะ ถากบางๆ ถากบางๆค่ะ ถากเอาเฉพาะเปลือกไม้ออก แล้วกดปลายให้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ มีดต้องคมนิดนึงค่ะ เนี่ย ถากบางๆ แล้วกดปลายให้มีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทำการผ่าต้นค่ะ ผ่าให้เข้ากลางค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ความลึกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปใช้เชือกนะคะ พัน เชือกไปไหนแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เชือก นี่เชือกนี่ค่ะ พันเลยค่ะ ให้ดูมือนิดนึงนะคะ นี่เราจะนุดจากด้านหลังนะคะ แล้วก็พันมาอย่างนี้ค่ะ นี่รอบที่1ดึงเชือกลงมา รอบที่2ดึงเชือกลงมา รอบที่3เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสเต็ปอย่างนี้แล้วเราก็ผูกเลย เราสามารถผูกเป็นเงื่อนตายได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน กันมันกระเด้งนะคะ เพราะมันยอดมันค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ปุ๊บเอาลงเอาไปเข้ากระโจมสุญญากาศได้เลย
เอาเข้ามาดู
เราก็ต้องเอาเข้ากระโจมสุญญากาศได้เลย เอาเข้าไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยนะคะ ทีนี้ก็
หยกยอดไม้ต้อง
มันเป็นการ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้อากาศเนี่ยมันจะอยู่ในกระโจมอย่างเงี้ยไปประมาณ 30-45 วันนะคะ 30-45 วัน ทีนี้เราก็
กำลังถ่ายคลิปอยู่
แบบว่า
แป๊บนึงค่ะ
พออยู่ในกระโจมไป 30 ถึง 45 วันเนี่ยเราก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้อากาศนะคะแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นกระบวนการให้อากาศนะคะ
กำลังถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ทีนี้ การให้อากาศเราก็ต้องเริ่มให้จากตอนเย็นก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยน็อกอากาศ ถ้าเราแบบอากาศร้อนๆแล้วเราเปิดบุ๊บเลยเนี่ยตายยกกระโจมเลยนะคะ ทีนี้ว่าต้องเป็นเทคนิคแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ มาชมวิธีการเสียบยอดต้นละไมนะคะละไมเสียบยอดละไมบางคน <laughs> บอกนิดนึงบางคนแบบงงอะไรคือละไมคล้ายๆมะไฟนะคะ แต่ว่าเนื้อเยอะกว่าแล้วก็จะมีรสชาติที่หวาน วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ